ตลาดน่าจะคลายตัวดีขึ้นก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าเบี้ยอาจจะเร่งตัวขึ้นแรงประมาณสักปลายปีนี้การเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบเนี้ย สี่ห้า ครั้งเนี่ยมันมันเริ่มเห็นผลแล้วมองมุมกลับก็คือเริ่มมองว่าหุ้นก็ลงมาแรงก็ซื้อกลับ
อืม
sentiment ของเราผมก็มองว่ามันผันผวนสูงอยู่แหละแรงผันผวนมันน่าจะน้อยแล้วก็หุ้นน่าจะอยู่ในจังหวะของการ rebound กลับได้ก็มองว่ายังน่าจะอยู่ในโมเมนตัมของการดีดกลับโอกาสที่จะกลับไปหนึ่งห้าเก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าเก้าห้านี่ก็มีเพราะบาทช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาแข็งค่าเป็นลักษณะของการ selective buy เล่นเก็งกำไรสั้นๆไปก็กรอบแนวแนวแนวต้านหลักตอนนี้คงบริเวณ ตัวเลข หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเป็นตรงนี้คงเป็นตัวเลขแนวต้านหลักนะครับส่วน
อืม
ประเด็นในสัปดาห์นี้ก็ วันนี้เราดูตัวเลขเงินเฟ้อ นะครับก็คาดว่าน่าน่าจะลดลงนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณว่ายืนยันว่าเงินเฟ้อ
อืม
peak ไปแล้วของเรานะครับแล้วก็ ปลายสัปดาห์เนี่ยหลักๆคงดูตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐว่า มันแผ่วตัวลงหรือเปล่าถ้าแผ่วตัวลงเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็น แรงหนุนต่อได้ในช่วง สัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
ครับอ่ะคุณป้อดันหลุดไปงั้นมาหุ้น top pick วันนี้เลยฮะคุณวิชัยมองยังไงหุ้น
ครับ
top pick วันนี้
วันนี้ วันนี้ก็เลือกไปที่ กลุ่มที่เน้นเน้นเน้นอุปสงค์ในประเทศเป็นหลักนะครับตัวแรกเนี่ยก็ดูเป็นกลุ่ม อาหารนะครับกลุ่มอาหารกลุ่มส่งออกขนมนะครับก็คือตัว เอส เอ็น พี พี นะครับศรีนานาพร
ศรีนานาพร
อ่าศรีนานาพรนะครับก็ช่วงสั้นเนี่ยเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยบริษัทก็ยังน่าจะได้แรงบวกในเรื่องของฝั่งรายได้นะครับที่ ได้แรงหนุนจากการเปิดประเทศการอุปโภคกลับมาเป็นปกติในประเทศส่วนส่วนแล้วก็ได้แรงหนุนจาก ลูกค้าเขาในตลาด ซี แอล เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือกัมพูชาเนี่ยก็มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ที่ ตามตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมพวกขนมที่มี
ครับ
กลิ่นหรือว่าส่วนผสมของพวกใบกัญชาก็ได้รับการตอบรับที่ดีรวมถึงพวกเครื่องดื่มด้วยนะครับรวมถึงหลักๆเนี่ยก็เป็นการขยายตลาดของเขาที่ตลาดเวียดนามนะครับซึ่ง เฟสแรกเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะเสร็จใน ก็คือมีการขยายเฟสแรกแล้วล่ะนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับแล้วก็จะทำขยายเป็นสามเฟสก็ไปเสร็จสิ้นในช่วงเฟสสามในปลายปีหน้ามันกำลังกำลังการผลิตในเวียดนามนะครับอุปสงค์ในเวียดนามในตรงนี้เป็นปัจจัยหนุน ให้ทั้งรายได้และกำไรในปีนี้ปีหน้ายังขยายตัวดีนะครับปีนี้เราคาดว่ากำไรจะขยายตัวนะครับกำไรจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้ากำไรขยายตัวต่ออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่ากำไรยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นตลอดนะครับเราก็แนะนำซื้อในส่วนของ ศรีนานาพรส่วนราคาเป้าหมายก็ วางไว้ที่ ยี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์ครับ
ครับอ่ะศรีนานาพรมาที่คุณป้อครับประเมินทางเทคนิคยังไงเชิญครับ
ครับขอ ครับ ขอขออภัยครับเมื่อกี้เน็ตหลุดไปแป๊บหนึ่งนะครับศรีนาพรนะครับก็เทคนิคตั้งแต่เข้าตลาดมาค่อนข้างจะเป็นทาง sideway up มามาตลอดนะครับแล้วก็มีมาทรงตัวช่วง เอ่อเดือน เดือนกว่าๆมานี้นะครับ แต่ก็ถ้าดูติดตามข่าวในโรงงานทางเวียดนามก็เริ่มจะ operate ได้แล้วนะครับผมก็คิดว่าเอ่อ ทรงตัวเนี่ยอยู่ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ก็คงจะ อาจจะต้องรอซื้อสักหน่อย แต่ว่าถ้าเลยกรอบนี้ไปได้ผมหมายถึงว่าถ้าเลย สิบแปดบาทสิบสตางค์ไปได้เนี่ยโอกาสสูงจะขึ้นไปทดสอบ high ที่ ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็โอกาสจะข้าม high ก็มีสูงด้วยเพราะว่าทำ pattern เป็นการยก low ยก high อยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วครับพี่เอกครับพี่พี่ชัยครับ
ครับตัวแรกศรีนานาพรครับตัวที่สองเชิญครับคุณอภิชัยครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางนะครับก็คือโรงพยาบาลเอกชัยนะครับ อี เคเอช
อ่า
ครับ
นะครับก็ มองว่าในส่วนของกำไรปีนี้อาจจะเป็นภาพของการชะลอตัวลงเนื่องจากฐานปีก่อนสูงจาก รายได้จากในช่วงโควิดที่ดีผิดปกตินะครับรายได้ปีนี้กำไรปีนี้อาจจะเห็นการแผ่วตัวลงนะครับ
ครับ
จากฐานสูงปีก่อนแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคาดว่ากำไรน่าจะรายได้และกำไรน่าจะกลับมาฟื้นตัวดีส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของ ในส่วนของ คาดว่าในส่วนของจีนเนี่ยถ้ามีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเอกชัยก็มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของคลินิกนะครับที่ ดูแลรักษาผู้มีบุตรยากหรือ ไอ วี เอฟ เนี่ยคาดว่าในปีหน้าน่าจะเป็นส่วนที่กลับมาสร้างรายได้ได้ดีนะครับขณะที่ช่วงสั้นเนี่ยในส่วนของตัวเอกชัยเขาก็มีปัจจัยบวกในเรื่องของการเข้าไปถือหุ้นนะครับที่กำลังจะเข้าตลาดใน เอ็ม เอ ไอ นะครับก็คือบริษัทคลินิกนะครับที่เป็นเป็น ธุรกิจในเรื่องของทำคลินิก ความสวยความงามนะครับก็ถืออยู่สัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวคลินิกเองเนี่ยก็มี ทิศทางในเรื่องของการขยายสาขาต่อเนื่องกำไรก็อยู่ในแนวโน้มดีก็เป็นผลบวกต่อกำไรนะครับทางอ้อมให้กับตัวเอกชัยในช่วงปีหน้าด้วยนะครับก็มองว่าได้แรงบวกจากในเรื่องของ ผู้ป่วยนะครับชาวจีนที่จะคาดว่าจะเข้ามาแล้วรวมถึงการเข้าไปถือหุ้นใน บริษัทใน เอ็ม เอ ไอ ที่กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดด้วยก็มองว่าในส่วนของ upside ของราคานะครับก็ อิง consensus นะครับก็วางไว้ที่ราคา แปดบาทห้าสิบสตางค์ครับ
อืมครับอ่ะทางของวงใบกระชัยครับคุณป้อในเชิงทางเทคนิคเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไง
ผมเอกชัยครับผมอ่าถ้าว่าด้วยกราฟจะเป็น sideway up นิดๆมานานเลยมานานเลยนะครับ
อืม
ก็ เส้น สองร้อย วันนี่รับอยู่มาหลายรอบมากนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ราคาเหวี่ยงขึ้นมา point ก็คือว่าจะเลิก sideway หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น sideway เนี่ยกรอบบน sideway อยู่ประมาณสัก แปดบาทยี่สิบ แปดบาทสามสิบ ถ้าลงทุนต้องดูว่า
ครับ
gap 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 ประมาณนั้นยังโอเคไหม เพราะว่าถ้าโดยภาพรวมนะครับยังยังไม่ได้เบรกเชิง sideway ออกมานะครับผมถ้าเห็นว่ายังไง gap ใกล้ไปอาจจะต้องเป็นการรอซื้อครับพี่เอกพี่วิชัยครับ
ครับก็คือก็แล้วแล้วถ้าผ่านเท่าไหร่มันถึงจะไปได้เท่าไหร่
เออเออต้านอยู่ที่แปดบาทยี่สิบครับพี่เอกแปดบาทถ้าผ่านถ้า
อ๋อ
ผ่านแปดบาทยี่สิบไปแล้วเนี่ยมันก็จะโอกาสขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ประมาณสักแปดบาทเก้าสิบ เพียงแต่ว่าถ้า pattern ตัวเนี้ยยังเป็น sideway ครับผม
ครับตัวสุดท้ายครับคุณอภิชัยเชิญครับ
ตัวสุดท้ายนี่มองไปในงานในในแง่ของการเก็งกำไรนะครับในเชิง กลยุทธ์พื้นกลยุทธ์ละกันนะครับก็มองไปที่ตัว เอ ไอ อี นะครับที่เห็นปริมาณการซื้อขายเข้ามาแล้วก็ราคาค่อนข้างจะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ช่วงสั้นก็ได้ประโยชน์นะครับจากการคาดการณ์ว่าทางจะมีการปรับสูตรในเรื่องของตัวน้ำมันนะครับไบโอดีเซลนะครับซึ่งถ้ามีการปรับ
อ่า
สูตรออกมาจริงก็จะเห็นน้ำมันสูตรผสมในหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี ห้า บี สิบ ต่างๆซึ่งน่าจะส่งผลบวกต่อความต้องการใช้ตัวไบโอดีเซลนะครับก็บอกว่าระยะสั้นก็ เป็นโมเมนตัมที่น่าจะส่งผลบวกต่อได้ทางด้านราคาแล้วก็กำไรนะครับที่กลับมาน่าจะขยายกลับมา ขยายตัวได้ดีนะครับช่วงสั้นก็ แฟร์ไม่มีนะครับก็ดูแนวต้านถัดไปที่ผมไม่เห็นในชาร์ตคุณเดี๋ยวฝากคุณป้อดูแนวต้านที่เป็นแนวต้านถัดไปข้างบนเลยแล้วกันก็เน้นเป็นการ trading สั้นๆแล้วกันสำหรับตัว เอ ไอ อี ครับ
ครับคุณป้อครับทางเทคนิคประเมินเลยครับ
แหมตัวนี้ตัวนี้ที่ซิ่งซิ่งที่สุดเท่าที่ เอ อี นะครับผมก็ pattern เป็น twin top นะครับคือเป็นแท่งเขียวใหญ่แดงเล็กแดงเล็ก สองถึงสาม แท่งและเขียวใหญ่แท่งนะครับปิดเมื่อวานนี้ข้ามปิดเมื่อวานนี้ข้ามต้านสำคัญพอดีเลยนะครับผม อ่าอาจจะแหมตัวนี้ถ้าถ้าถ้ารอซื้ออาจจะไม่ได้ไม่เหมือนกับตัวที่สองตัวที่ผ่านมานะครับตัวนี้รอซื้ออาจจะไม่ได้นะครับอาจจะต้องบู๊หน่อยแต่ว่าต้องระวังว่า เอ อี เนี่ยตอนที่เขาไม่เล่นเนี่ยวันหนึ่งเทรดกันห้าแสนหุ้นหนึ่งนะครับต้องต้องระวังว่าถ้าทุนเล่นเนี่ยต้องดูเงินที่ลงไปเล่นเล่นเยอะต้องระวังตอนที่เขา เขาเขาออกข้างเพราะว่าตอนออกข้างทีเนี่ยเหลือห้าแสนหุ้นประมาณสองล้านบาทต่อวันนั่นเองมันต้องต้อง ดูนิดนึงว่าเราจะเข้าที่เงินเท่าไหร่ อาจจะต้องไล่สักหน่อยเพราะปิดเมื่อวานพึ่งข้ามต้านเลยนะครับอาจจะอาจจะออกแนวบูบูสักนิดครับสำหรับตัวนี้ครับผม
ครับอ่ะตลาดจะเปิดแล้วกลยุทธ์การลงทุนเลยครับคุณอภิชัยเชิญครับ
ก็ยังมองว่าแนวโน้มตลาดน่าจะยังอยู่ใน การแกว่งตัวขึ้นตาม sentiment ความผันผวนที่มันลดลงนะครับก็เน้น ทยอยซื้อแล้วกันถ้าดัชนีเกิดมีการปรับฐานมานะครับก็วางแนวต้านที่หนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับ
คุณป้อครับเชิญครับ
จริงๆก็ต้านต้านของพี่ไม่ใช่คือจุดเปลี่ยนทางที่ผมบอกว่าพี่พี่เอกเลยนะครับคือไอ้หนึ่งห้าเก้าศูนย์หรือเก้าสองแล้วมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนจาก sideway เป็นขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันจะข้ามมันจะข้ามได้ไหมเท่านั้นเองครับแล้วก็ มันดันไปอยู่ใกล้ใกล้แนวนั้นพอสมควรทีเดียวดังนั้นน่ะเหมือนจะเล่นง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือว่ากลุ่มที่เล่นมันจะเปลี่ยนตัวด้วยอ่าธีมบาทอ่อนจะเริ่มซาซาช่วงนี้เพราะว่าบาทมันแข็งนะครับต้องต้องต้องดูหน่อยหนึ่งว่าแม้ว่าหุ้นจะกลับไปขึ้นแต่กลุ่มที่เข้าไปเล่นเนี่ยกลุ่มบาทอ่อนอาจจะต้องลาลามือสักหน่อยต้องดูว่าจะแล้วก็พอมันใกล้ถึงห้าเก้าศูนย์จะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันจะเล่นยากว่าเอ๊ะจะข้ามหรือจะไม่ข้ามแบบนั้นนะครับอ่าภาพรวมคือ ยังต้องจับตามี stop loss เอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้แท่งวันจันทร์เนี่ยลงแดงใหญ่มากแล้วมันยังไม่ได้ล้างถ้ายังใต้หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าสองเนี่ยอาจจะเป็นการรอซื้อเหนือหนึ่งห้าเก้าสองไปอาจจะต้องเลือกตัวไล่สักหน่อยหนึ่ง